เอาตืดตืดหน่อยเอาตืดตืดหน่อย รถโดยสารแบบไม่ประจำทางนะครับ อันนี้รถโดยสารประจำสงกรานต์นี้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นตู้รถโดยสารคันแรกของช่างหนุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะครับนะฮะให้คนจดจำนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นรถโดยสารซิ่งนะฮะดูนะฮะอลังการเลยระบบไฟนะครับพี่เขาเอาไปวิ่งสงกรานต์ก็คือเล่นสงกรานต์โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็พี่เขาจะไปจัดเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรพวกนี้นะ มีไฟเทคไฟวิบวับนะฮะไฟตืดอะไรพวกนี้นะก็คือจัดเต็มแน่นอนนะครับ มาดูสเต็ปกันเลยดีกว่าว่าพี่เขาจัดสเต็ปอะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันไปเริ่มจากข้างในเลยเข้ามาดู แต่กล้องตามมาเลย นี่เลยครับโอ้โหดูเบาะนั่ง <laughs> มันดูหรูอ่ะ มา มันดูหรูดูแพงอ่ะดูดิเบาะสีแดงเลยฮะจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะฮะอันนี้คือเป็นไฟตืดนะฮะเก็บรายละเอียดให้พี่เขาโอ้โห ดูเงาวับเลยครับอันนี้ลวดลายนี่เรียกว่าลายซิ่งนะลูกค้ามาจัดรถโดยสารของช่างหนุ่มช่างหนุ่มไม่เคยทำอันนี้เป็นหลังแรกนะครับแน่นอนลูกค้าไว้วางใจฝากใจไว้กับช่างหนุ่มนะครับแน่นอนครับจัดลายซิ่งจัดแบบสเต็ปซิ่งสไตล์ช่างหนุ่มให้พี่เขาไปเลยนะดูตากล้องขยับขึ้นมาข้างบนดิอันนี้กันศาสตร์นะกันศาสตร์เป็นลาย X พี่เขาไม่ต้องการอะไรมากมายแล้วก็ตีโล่งเลยบนหลังคาอะไรพวกนี้ก็โล่งโล่งไปหมดเลยเพราะว่าพี่เขาจะใส่ลำโพงนะตีลำโพงตัวนี้นะคือตีลำโพงแบบเต็มลำนี่นะเอาไว้แดนกระจายครับมาดูสเต็ปรอบคันกันครับว่าพี่เขาจัดเป็นสเต็ปแบบไหนนะมาดูกันไป มาดูดิ ดูลวดลายก่อนให้ดูลวดลายเป็นอันดับแรกเลยนี่ คือทรงซิ่งอ่ะคือแปลกแหวกแนวแน่นอนนะฮะเดินทางทั่วประเทศยังไม่มีแบบลายซิ่งแบบนี้นะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถโดยสารธรรมดาปกติทั่วไปรถโดยสารประจำทางอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้พี่เขา ขอซิ่งซิ่งนะฮะเน้นซิ่งไม่เน้นใช้งานนะครับเน้นสงกรานต์นี้แล้วก็สงกรานต์ทุกๆปีนะ มาดูพวกทรงกันดีกว่านะครับเป็นทรงหัวสองแถวนะครับรถสองแถวก็แน่นอนก็ต้องหัวสองแถวมาดูนี่นี่ฮะหัวสองแถวไม่ใช่หัวซิ่งนะก็จะดูเป็นหัวเล็กนะฮะอันนี้ตู้เขาสูง1.80 เมตรนะเป็นหัวเล็กหัวเล็กๆประมาณนี้ก็ให้มีแบบช่วงนูนขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะไม่ใหญ่มากก็คือตามสไตล์ช่างหนุ่มก็คือจะเป็นหัวเล็กๆนะฮะถ้าเป็นตู้เตี้ยเนี่ยหัวเล็กอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆดูช่วงประตูเนี่ย <laughs> ไว้ใจได้ หนึ่งนิ้วสอด ไว้ใจได้เลยครับ อันนี้เป็นรถโดยสารไม่ประจำทางนะครับอันนี้คือรถโดยสาร ประจำสงกรานต์นะฮะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆนี้เนี่ยคมแบบนี้เลยนะฝากกดติดตามที่ TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนขอบคุณมากครับสุดโอ้โหโคตรสุดนะดู อลังการ